หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระอาจารย์ท่านจุดธูปเทียน นะครับ นี่นะครับพระอาจารย์สมเด็จ อาสยาพระอาจารย์ อะไรนะครับ การการจนวันโนครับท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะ และ สายบุญของเรา ลูกเท้ามหาราชนะและญาติธรรมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมปัจจัย พอดี พ่อมาเป็นเจ้าภาพหล่อหลวงพ่อทันใจ
ครับจะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
พระอาจารย์ชม ใบสีสวย ขอบคุณแม่ใบสีมากนะครับทุกคน ไม่เป็นว่าจะเป็นพี่ติ๋มพี่ปูพี่หนูนะแม่ใบสีที่มาตามหลังนะที่ได้ช่วย อ่ะถ่ายก็ถ่าย
หนึ่งสอง สองสาม
สวยงาม กดก็กดเมียกดไป
เริ่มทำพิธี ไม่ได้เข้ากล้องครับมัวแต่ถ่ายกล้องครับ
ไม่ใช่หนูโอนมาเลยบ่ลูก
ขณะนี้ กำลังจะทำพิธีบวงสรวงเพื่อจะทำการหล่อองค์พระนะครับ
ในวัด ยังไม่ได้เหรอ รีบซื้อมาไม้ต่อพิธีมาอยู่ในกระเป๋า
เมื่อวานได้เท หล่อ ฐานฐานองค์พระไปแล้ว นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ ที่วัดไปเอาอยู่ที่
ไปทางไหนเลยเนี่ย
บุญกันมาขออนุโมทนาบุญ กันด้วย ทุกๆคนเลยนะครับ
พอหยิบมาไม่มีเทียน โอ้แกะกล่องมาไม่เทียนไม่มี
แดดจะร้อน แต่
ลมหนาว
เรื่องงามยามดีครับ
เย็นตอนตอนเย็นจะเย็นกว่านี้อีก
เดี๋ยวทำพิธีบวงสรวงก่อน
หนาวนิด
ไม่เอาแล้ว
ถ่ายเก็บไว้หน่อยเนี่ย
อาบน้ำตะวันและเกตคือน้ำตา
อาบน้ำเที่ยง
ตะคิวเลย
ถ่ายภาพนิ่งไว้ โลถ่ายภาพนิ่งไว้ ยก
ตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ จะได้สำลิดผลนะ
ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง
อะไรวะเนี่ย
ปีนี้ปีแรกนะครับที่หล่อหลวงพ่อทันใจด้วยตัวเองธรรมดาเราจะร่วมหล่อเขาจะมีช่างหล่อนะ แต่ปีนี้เราหล่อด้วย มือเราเองและหยาดเหงื่อเราเองนะเดี๋ยวจะต้องตากแดด
อันนี้เดี๋ยว หล่อองค์นี้นะ
ได้บุญเยอะครับได้บุญเยอะครับนะเมื่อวานผมยังเทถาไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวมองมององค์นี้นะเต็มองค์นะครับ อ่าปูน ใช้ปูนประมาณสิบสามลูกนะครับอย่าพ้องถอยหลังนะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเต สวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสโบคารา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยนาคิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาส
บวงสรวงก่อน ที่จะหล่อแล้วก็
ติ
นำองค์กฐิน
พุทธังอาราธนาธัมมังอาราธนา
ไปแห่รอบหมู่บ้าน
สังฆังอาราธนา ข้าพระเจ้าขออาราธนาบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยเจ้าพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์คุณบิดามารดา
นำโดย คุณประกอบคำซื่อล่างท้าวเวส
ครูบาอาจารย์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
สุวรรณ แล้วก็มีผู้ที่ร่วมทำบุญมากับองค์กฐิน
หลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้
สมชายพันโฉม พิชาติหนองคาย
หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ
สายยันศรีโมลา
หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค
ได้ช่วยกันจัด มีนาย
หลวงปู่หลิวปุณณโก
สิทธิชัยสองสมานนายมนัสชัยมณิต
หลวงพ่อมงคลญาณพโร
และนายประกอบคำซื่อได้ถึงมีพิธีวันนี้ขึ้นมา
หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงปู่เทียน